เมื่อเหล่ามนุษย์ จิตใจอ่อนแอลง หาที่พึ่งทางใจในทางที่ผิด สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟัง เรามาพบกันอีกแล้วครับ กับผม YouTube ช่องนักบุญเล่าตำนานอาจารย์คม จะเอาตำนานลี้ลับ ตำนานอาถรรพ์ ตำนานที่ไม่มีคนรู้ มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ ส่วนใหญ่แล้ว ที่ผมเล่าไปทุกอย่าง เรื่องราวที่เกิดขึ้น บนโลกใบนี้ ผมมีความหวังเดียวว่า อยากให้ทุกคน ทำแต่ความดีครับผม ครับ วันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องราว ลัทธิประหลาด ลัทธิ ที่ทำให้คนลุ่มหลง และใช้ คำสั่งสอนผิดๆในทางที่ผิด ให้ผู้คน กระทำเรื่อง ที่ไม่ถูกต้อง ในสังคมเรา มีมากมายครับผม แต่ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องราวใดๆก็ตาม ผมก็มักจะมีคาถา ไว้ช่วยป้องกันภยันอันตราย ที่จะเข้ามาสู่ ตัวผมนั่นเองครับ ท่านผู้ ชมและผู้ฟัง ยะนะมะสะ ไนยนาวุธัง ขอให้อำนาจแห่งในตาท่านพญายม จงช่วยปกปักรักษา ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ สาธุ เมื่อผมได้สวดพระคาถานี้ทีไร ผมรู้สึกว่าตัวผมเองนี้ขนลุกทุกครั้ง ครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าตัวผมเองเชื่อว่า พระคาถานี้มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก และสามารถช่วยป้องกันภยันอันตรายต่างๆไม่ว่าจาก ภูตผีปีศาจร้าย หรือ มนุษย์ผู้ที่คิดจะปองร้ายตัวผม ผมเชื่อว่าพระคาถานี้ ช่วยป้องกันภัยได้ครับ เพราะว่าเป็นพระคาถาแห่งในตาท่านพญายม เอาเป็นว่าก็เป็นความเชื่อ ถ้าหากมีผู้ใดอยากลองเอาไปใช้ ผมก็ไม่ห่วงห้ามครับผม ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้ เกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ และเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศครับท่านผู้ฟัง เหตุการณ์นี้เกิดเนื่องด้วยที่จังหวัดชัยภูมินะครับ มีการเปิดเผยว่าเกิดลัทธิประหลาดเกิดขึ้นนะครับ โดยมีคุณปู่อายุวัย 70 ปี ก็คือวัยเกษียณครับ อ้างตัวว่าเป็นพระบิดานะครับ เป็นผู้สร้างโลก และเป็นผู้ที่อยู่เหนือศาสนาต่างๆ ก็คือทุกศาสนาเขาเป็นผู้ที่อยู่เหนือศาสนาต่างๆ ก็เป็นพระบิดาผู้สร้างโลกครับ คุณลุงโจเซฟ ชื่อนามสมมุติของเขาจากที่เป็นข่าวครับ เอาเป็นว่าลัทธิประหลาดนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะแจกแจงให้ฟังครับ คุณลุงโจเซฟ เคยบวชเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนามาก่อนครับ แล้วพอไปอาศัยอยู่ที่ที่หนึ่งในจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วไปตั้งสำนักสงฆ์อยู่ในป่านะครับ ตอนนั้นเขาครองผ้าเหลืองเป็นพระในพระพุทธศาสนาของคนไทยเรานี่เองครับ แต่พอไปตั้งสำนักอยู่ในป่า อยู่ไปอยู่มา เขาถอดผ้าเหลืองออก แล้วก็ไปห่มจีวรนะครับ ลายเสือ เขาเรียกว่ากลายเป็นฤาษี แต่ไม่ใช่กลายเป็นฤาษีครับ เพราะว่าฤาษีท่านก็อยู่ในทางพระพุทธศาสนาเรานี่เอง แต่เป็นผู้ที่ถือศีลน้อยกว่าพระ ถือศีลน้อยกว่าเณร ก็คือถือศีลแปด หรือจะประกอบพิธีทางพราหมณ์นั่นเองครับ เอาเป็นว่าคุณลุงโจเซฟ บิดาของลัทธิประหลาดนี้ บอกกับบุคคลอื่นว่าตัวเขาเป็นผู้สร้างโลกนะครับ และก็สามารถรักษาโรคต่างๆด้วย จากสิ่งปฏิกูลที่อยู่กับร่างกายของเขา หรือของเสียที่เขาได้ขับออกมา และมีคนกลุ่มหนึ่งจำนวนเยอะด้วยเหมือนกันครับ ไปหลงเชื่อคุณลุงโจเซฟ ผู้เรียกตัวเองว่า เป็นพระบิดาแห่งลัทธิประหลาดนี้ เอาเป็นว่า คุณลุงโจเซฟ ก็มีบริวาร ผู้ที่นับถือ และเรียกว่าเป็นพ่อ ไปอยู่ในลัทธินี้ จำนวนหลายคน จากเหตุการณ์นี้ต้องบอกตรงๆครับว่า คนเราเมื่อมีความทุกข์ หรือเกิดความทุกข์แล้ว และความทุกข์นั้น ไม่สามารถกำจัดออกไปได้ในจิตใจนะครับ และยังหลงในสภาพร่างกาย และ ลุ่มหลง ในสิ่งที่ตัวเองมองไม่เห็น คุณลุงโจเซฟ พระบิดาของลัทธิประหลาด อวดอ้างตัวมีคุณวิเศษ รักษาโรคภัยได้ กับสิ่งปฏิกูล ที่เป็นของเสียที่ออกจากร่างกายตัวเอง เอามาให้ผู้อื่น ได้ดื่มกิน เพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจากเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น เอาเป็นว่า ทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ รวมทั้ง มือปราบสัมภเวสี หมอปงหมอปลาพร้อมทนายไพศาล ทุกคน บุกเข้าไปจับกุมตัว เพราะว่าการเกิดลัทธินี้ เป็นลัทธิที่สังคมเรา อาจจะรับไม่ได้ครับ การเกิดลัทธินี้ขึ้นเพราะเหตุผลใด เดี๋ยวนักบุญเล่าตำนาน อาจารย์คม จะตีแผ่ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังกันครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อไหร่คนเรามีความทุกข์ ความทุกข์ที่เกิดจาก โรคภัยไข้เจ็บ ความทุกข์ ที่เกิดจาก เราก่อขึ้นมา ความทุกข์นั้น ติดอยู่ในใจ และไม่ได้หายไป ทำให้เราคิดวกไปวนมา อย่างความทุกข์ ที่เจ็บไข้ได้ป่วย และไปหาหมอ แล้วไม่หาย เอาเป็นว่าผู้คนเหล่านี้ พอมีความทุกข์ ก็จะหาที่พึ่งทางใจอย่างอื่นเข้ามาทดแทน โดย คนกลุ่มนี้ คนกลุ่มที่สร้างลัทธิประหลาดพวกนี้ อย่างคุณลุงโจเซฟ ก็สร้างลัทธินี้ขึ้นมา จากทั้งที่ตัวเองเคยบวชเป็นพระ มีศีล 227 ข้อ และศึกษาธรรมะพระวินัยของพระพุทธศาสนา แต่กลับกลายไป เป็นสร้างลัทธิประหลาด ให้คนเข้ามานับถือ และให้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง โดยผิดเพี้ยน จากการดำรงชีวิต ของมนุษย์ทั่วไป และ ต้องบอกตรงๆครับ ลัทธิเหล่านี้ ยังไม่พอแค่นั้น นำผู้ที่เสียชีวิต ที่กลายเป็นศพ ไปเก็บไว้ เพื่อรอขึ้นสวรรค์ อันนี้ ยิ่งไม่ถูกต้องครับ ตามหลักความเป็นจริง ไม่ว่าจะในทางวิทยาศาสตร์ หรือ ทางประเพณีพุทธศาสนาเหล่านั้น คนที่เสียชีวิต ไปจากโลกใบนี้แล้วกลายเป็นศพ ถ้าหลักทางวิทยาศาสตร์ ก็คือนำไปทำลายทิ้งเพราะว่า อาจจะเป็นขยะ และ อีกทางหนึ่ง ถ้าเป็นทาง พิธีและความเชื่อ ต้องบอกตรงๆครับว่า ความเชื่อนี้ เป็นพิธีทางศาสนา ที่เราต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปครับ เพื่อกุศลผลบุญนั้น จะได้ส่งผู้ที่ล่วงลับ ขึ้นสู่สวงสวรรค์นั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศาสดาท่านทรงตรัสไว้ว่า มนุษย์ทั้งหลาย ควรจะพิเคราะห์พิจารณาอย่างมีสติ ในกายของมนุษย์นั้น คนเราเกิดมา ทุกคน ล้วนแล้วแต่ เกิดแก่เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น คำคำนี้หลายๆคน อาจเคยได้ยินอยู่บ่อยครั้ง พระพุทธองค์สอนไว้ว่าการให้มีสติ ตั้งมั่นในสติ และพิจารณาตัวเอง จากความเป็นจริง ของตัวเราเองในโลกปัจจุบัน คนเรา จาก วัยเด็ก สู่วัยหนุ่มสาว สู่วัยแก่ชรา พอแก่ชรา ทุกคนก็ต้องมีเจ็บ ไม่ว่าทุกช่วงอายุช่วงวัย ก็ต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ถามว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ย่อมเกิดความทุกข์ แต่เวลาคนเราเจ็บไข้ได้ป่วย บางที ไปหาหมอ ไปหาแพทย์ ไปหาผู้ที่รักษา ก็ไม่ได้หาย หรือไม่หายขาดนั่นเอง จึงเกิดความทุกข์ แล้วพอเกิดความทุกข์ ก็ต้องหาวิธีทางดับทุกข์ ที่มีคนแนะนำมา หรือมีคนบอกเล่า ว่าเคยสำเร็จมา ดังนั้น คุณลุงโจเซฟ ลัทธิประหลาดที่ชัยภูมิ จึงตั้งตนเป็นพระบิดา ผู้สร้างโลก และผู้ที่มียาวิเศษ สามารถรักษาคนหาย แต่รู้ไหมครับว่า ในหลักของพระพุทธศาสนาเราเอง พระพุทธองค์บอกไว้ว่าการที่ใคร ได้เคยบวชในศาสนาพุทธ พอบวชแล้ว ก็ มักจะอวดอุตริ และสร้างคุณวิเศษ เพื่อไปหลอกลวงผู้อื่นให้หลงเชื่อ โดยเอาสิ่งที่เป็นความทุกข์ ไปหลอกล่อ ว่าตัวเองมีคุณวิเศษ ถ้าป่วยก็สามารถทำให้หายได้ ถ้ายากจนก็สามารถทำให้รวยได้ และเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไปหลอกล่อ อวดอุตริ ว่าตัวเองมีคุณวิเศษ กลุ่มคนเหล่านี้รู้ไหมครับท่านผู้ฟัง ในบทบัญญัติไว้ว่าการที่ไปอวดอ้างคุณวิเศษ ที่ไม่มีอยู่จริง และไม่ได้เป็นเรื่องจริง ผู้นั้นมีผิดบาปหนัก บาปหนักเป็นเฉกเช่นไรครับ เป็นเฉกเช่นการหลอกลวงผู้อื่น ให้ลุ่มหลง ใน ความเชื่อที่ไม่มีอยู่จริง และทำให้ผู้นั้น เกิดทุกข์มากกว่าเดิม กลุ่มคนที่อวดอ้าง อวดอุตริ ว่าตัวเองมีคุณวิเศษ สามารถดับความทุกข์ให้กับผู้อื่นได้ โดยหลอกลวงผู้อื่นให้หลงเชื่อ และประพฤติผิด และใช้หลักคำสอนที่ตัวเองมีอยู่ ไปสอนผู้อื่น ให้ประพฤติในทางที่ผิด และไม่ถูกต้อง ในศีลธรรมอันดีงาม ของความ เป็นปุถุชนคนธรรมดาหรือเป็นมนุษย์ กลุ่มคนเหล่านี้ จะมีพฤติกรรมที่หลอกลวงผู้อื่น ให้ลุ่มหลง ในเรื่องราว ที่ไม่เป็นความจริง หรือในเรื่องราวที่หลอกตัวเองขณะตอนเป็นมนุษย์ และกลุ่มคนพวกนี้ อ้างตัวและอ้างคุณวิเศษ ที่อยู่เหนือธรรมชาติ บอกให้ตรงๆครับ กลุ่มคนเหล่านี้ เมื่อตายไป กลายเป็นดวงวิญญาณ จะตกขุมนรก ที่เป็นมหานรก ที่สูงที่สุด ก็คือ มหานรก อเวจีมหานรก กลุ่มคนเหล่านี้ จะต้อง ลงไปชดใช้ ในอเวจีมหานรก หนึ่งกับหนึ่งกัน เอาเป็นว่า นรกขุมนี้ จะเอาไว้ ให้ผู้ที่ มีข้อกรรม ที่หลอกลวงผู้อื่น ให้ประพฤติผิด ในทางศีลธรรมอันดีงาม ประพฤติผิด ในหลักคำสอน และประพฤติผิด ในการดำรงชีวิตของตัวเอง กลุ่มคนจำพวกนี้ เมื่อไปอุบัติเป็นสัตว์นรก ที่อยู่ในขุมนรกอเวจีมหานรกแล้ว ชดใช้กรรม หนึ่งกับหนึ่งกัน และ ก็จะได้กลับมาอุบัติ เป็นอสุรกายเปรต เพราะอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ฟัง อสุรกายเปรตนั้น ไม่ใช่เป็นกันง่ายๆอสุรกายเปรต ก็คือผู้ที่มีกรรมหนัก ทำเคราะห์กรรมสูง จึงต้องไปตกอยู่ในอเวจีมหานรก พอชดใช้กรรมเสร็จ ก็จะกลายเป็นเปรต อสุรกายเปรต มาอยู่ตามวัดวาอาราม เพื่อขอเศษส่วนบุญ จากผู้ที่ผ่านไปผ่านมา ทำบุญทำทาน เพื่อรับแสงแห่งบุญ ให้ข้อกรรม ที่ตัวเองได้ทำ นั้นทุเลาลง เนื่องด้วยว่าตัวเอง ไปอวดอุตริ มีคุณวิเศษ ดับทุกข์ให้ผู้อื่น แต่ กระทำในทางที่ผิด และให้ผู้อื่น ประพฤติสิ่งผิดๆไม่อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ของโลกมนุษย์ ดังนั้นเมื่อกลายเป็นอสุรกายเปรต ก็ต้องชดใช้กรรม ขอเศษส่วนบุญ อยู่ตามกำแพงวัด ท่านผู้ฟังครับ มันเป็นความเชื่อส่วนหนึ่ง ของนักบุญเล่าตำนานอาจารย์คม แต่ตัวท่านเอง ก็ต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันครับ ทุกอย่างที่ผมเล่าไปนั้น อาจจะเป็นนิทานเรื่องเล่า หรืออาจจะเป็นเรื่องที่มีอยู่จริง ตัวผมเอง มีความเชื่อ แต่ตัวท่านเอง ก็ มิอาจทราบได้ แต่เมื่อไร สิ่งที่ผมเล่าไปแล้ว ทำให้ทุกคนทำความดี หรือตั้งมั่นอยู่ในสติ และศีลธรรมอันดีงาม นักบุญเล่าตำนานอาจารย์คมผู้นี้ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งครับ ท่านผู้ฟัง กรรมใดๆที่ใครได้ก่อ กรรมใดๆที่ใครได้ทำ แม้ไม่มีผู้ใดมองเห็น ไม่มีผู้อื่นรับรู้ แต่สิ่งที่ มองไม่เห็น ท่านรับรู้ สักวันหนึ่ง เคราะห์กรรมนั้น จะย้อนกลับมาหา ผู้ที่ก่อกรรม หากใครได้รับฟังคลิปแล้ว ก็ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอคนละหนึ่ง Subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ YouTube ช่องนักบุญเล่าตำนาน อาจารย์คม ด้วยนะครับผม ขอขอบพระคุณครับ ขอให้พระสยามเทวาธิราช ขอให้พระศรีรัตนตรัย ช่วยปกปักรักษาทุกท่านให้รอดพ้นจากพยันอันตรายต่างๆขอให้ทุกท่าน จงเจริญด้วยหน้าที่การงาน ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม นะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดี จงทำดี จงทำดี สาธุ สาธุ